หลังจากเข้าโหมดโหมงานอย่างหนักพร้อมช่วยเหลือสังคมมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจี๊ยบ พิจิตราขอเบรกเวลางานพาร่างกายไปพักผ่อนชาร์จพลังไกลถึงประเทศประเทศฝรั่งเศสกับคุณสามีสุดที่รักบอย อนุวัฒน์และเหล่าเพื่อนสนิท ว่าแต่งานนี้ตัวแม่ตัวมัมสายแฟร์อย่างสาวเจี๊ยบเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าภายใต้ชื่อ พี ไอ เจ ไอ ที ที อาร์ เอ ซี แอล โอ เอส อี ที ไปเยือนถึงดินแดนสุดโรแมนติกสไตล์สุดคลาสสิกทั้งทีเจ้าตัวก็ขนชุดไปเพียบที่แต่ละชุดดูแล้วบอกได้เลยเรียบหรูดูแพงเป็นที่สุดโทนสีไม่ต้องแรงเน้นอคลุมโทนดูสบายตาพร้อมรองเท้าผ้าใบสีขาวขอให้มีไว้แต่งลุคไหนก็ได้ feel โดนใจหรือเสื้อคลุมที่ช่วยกันหนาวสาวเจี๊ยบก็เลือกสีมาแบบสีน้ำตาลเบาๆแฟชั่นชิคๆเหมือนเซเลบมาเดินเล่นตาม street ส่วน prop เจ้าตัวก็มีติดตัวไว้ไม่ห่างเช่นแว่นกันแดดกระเป๋าสะพายเรียบหรูเครื่องประดับจัดเอ บาบาและท่า pose ที่เลิศที่สุดเท่าที่นึกออกส่วนใครๆที่หามองหา ref อยู่แต่งตัวตามสไตล์เจี๊ยบลุคนี้เลยค่ะรับรองว่าเลิศว่าปัง